สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนครับ เรื่องเล่าผีหลอกวันนี้เป็นเรื่องของซอยรางหมอก ก่อนรับฟังฝากกดถูกใจ กดติดตาม และคอมเมนต์ทักทายแอดมินกันหน่อยนะครับ ฝนตกปรอยๆในบ่ายแก่ๆ วันที่ผมหิ้วกระเป๋าผ้าหนึ่งใบกับกล่องพัสดุเก่าๆ ลงจากรถสองแถวตรงหน้าตลาดเก่า สถานีรถไฟอยู่ไม่ไกล เสียงอูดของกระบวนบ่ายแล่นทะลุผนังฟ้าเทาที่ต่ำจนแตะยอดต้นหูกวาง ผมกลับมาที่ซอยรางหมอก ซอยแคบๆที่ตัดขนานไปกับรางรถไฟ เพื่อจัดการเรื่องห้องแถวเก่าที่แม่จะปล่อยเช่าใหม่ แม่โทรมาตอนเช้าว่ามีคนสนใจ แต่ขอให้ผมมาดูสภาพห้องก่อน เปิดประตูสูดอากาศสักวันสองวันก็ดีกลิ่นชื้นจะได้จาง แม่ยังทิ้งท้ายอีกว่า อย่าไปยุ่งห้อง3นะ กุญแจหายนานแล้ว ปล่อยไว้เฉยๆก็พอ น้ำเสียงแม่มันพูดกับลม ผมรับคำงั้นๆ แล้วยกกล่องพัสดุซึ่งเพื่อนส่งหนังสือมาให้บ่า เดินลึกเข้าไปในซอยที่พื้นซีเมนต์แตกร้าวและเป็นโพรง ห้องแถวไม้ปนปูนยาวเรียง7ห้อง ทาสีเขียวเข้มที่หลุดล่อนจนเห็นรอยไม้ใต้สี ผมไขกุญแจห้องสุดหัวกลุ่มที่แม่ฝากไว้กับเจ๊น้อย คนขายขนมหน้าปากซอย เปิดเข้าไป กลิ่นอับและฝุ่นลอยขึ้นจนสำลักเล็กน้อย ผมเปิดหน้าต่างบานเกล็ดให้ลมทะลักเข้ามา ด้านนอกคือรางรถไฟคู่ วิ่งไปไกลจนเส้นขอบฟ้าหายเข้าในหมอกฝน ลำแสงแดดอ่อนที่ลอดเมฆวูบไหวบนโลหะเงา สายฝนเป็นเส้นเอียงๆในอากาศ ผมกวาดพื้นแบบขอไปที วางกล่องพัสดุไว้ที่โต๊ะลายหินมาเอาเก่า จากนั้นเดินสำรวจประตูที่กั้นไปห้องถัดไป ซึ่งเป็นห้อง3ตามปากแม่ ประตูเก่ามีคราบสนิม ขอบประตูบวม ผมลองผลักเบาๆ มันขยับนิดเดียว จับกุญแจดอกกลมที่แขวนบนตะปู มีดอกหนึ่งเก่าจนดำ ผมหยิบมาลองเสียบ มันเข้าร่องได้และหมุนติดๆขัดๆ สักพักก็คลิกเบาๆ เหมือนสลักยอมแพ้ ผมยิ้มกับตัวเองโดยไม่ตั้งใจ รู้สึกเหมือนนักสำรวจเปิดหีบโบราณ ประตูห้อง3ค่อยๆแง้ม กลิ่นเก่ากว่าเมื่อกี้ตีจมูก จางๆของผงฝุ่นและอะไรคล้ายขี้ผึ้งไหม้ ห้องนี้ไม่มีหน้าต่างฝั่งรางรถไฟ มีแต่ช่องลอดอากาศเล็กสูงเหนือศีรษะ ผนังมีรอยด่างที่เหมือนลมหายใจของกาลเวลา มุมห้องมีหีบเหล็กเก่าตัวหนึ่งวางอยู่ ฝุ่นจับหนาจนเอานิ้วลากได้ลอย ผมหยิบไฟฉายจากโทรศัพท์ส่อง ฝาบนหีบมีตาประทับวงลีเขียนว่า ผีริยะสโต นครศรี 2513 ผมหัวเราะเบากับความบังเอิญ ในห้องไร้เฟอร์นิเจอร์อื่น ยกเว้นขาตั้งโลหะอะไรสักอย่างชำรุดวางพิงผนัง ข้างขาตั้งมีตะเกียงเจ้าพายุหัวกระบอกดำเงา วางคว่ำเฉดก้นขึ้น ผมยกดูพบว่าพวยตะเกียงเย็นสนิท เหมือนไม่ได้แตะมานาน แต่มีกลิ่นน้ำมันก๊าซติดจางๆ ภาพในหัวผมลอยขึ้นมาทันที เป็นภาพห้องแถวนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน คนงานรถไฟนั่งล้อมตะเกียง หัวเราะคุยกันเรื่องราง เรื่องเสียงหวูด เรื่องคนขายกาแฟบนชานชาลา กินผงกาแฟคั่วผสมกลิ่นเหล็กร้อน ผมเหม่อไปแป๊บแล้วสติกลับ เมื่อได้ยินเสียงอะไรแกรดในหีบ ผมไม่ได้เปิดนะ แต่เหมือนข้างในเขยื้อนตัว ผมกลืนน้ำลาย ขนหลังคอชูขึ้น หมุนตัวดูรอบห้อง ไม่มีใคร ระยะเสียงนั้นอาจจะเป็นหนู หรือผมคิดไปเอง ผมตัดสินใจทิ้งมันไว้ก่อน ปิดห้อง3กลับไปห้องตัวเอง เอาผ้าชุบน้ำเช็ดโต๊ะ หูเงี่ยงฟังเสียงรถไฟผ่านเป็นครั้งๆ ของหนักบนล้อเหล็กกีดกับรางเป็นเสียงสูงๆยาวๆ เหมือนร้องครางของอะไรก็ไม่รู้ ที่นอนอยู่ใต้พื้นโลก เย็นนั้นเจ๊น้อยเอาข้าวแกงมาให้ เธอเป็นคนทักที่คุ้นเคยเกินพอ กลับมาจริงนะไอ้หนุ่ม แม่เอ็งยังเสียงดังเหมือนเดิมไหม ผมหัวเราะ เหมือนเดิมครับเจ๊ ห้องยังพออยู่ได้ เจ๊น้อยเหลตาไปทางประตูห้อง3ที่ผมพยายามปิดให้แน่น อย่าไปเล่นกับห้องนั้น เธอพูดเหมือนบ่น สมัยก่อนเคยมีคนอยู่ แต่ไม่เคยอยู่ได้นาน ห้องมันชื้น ผมพยักหน้าเหมือนไม่คิดอะไร แต่จังหวะที่ผมบอกว่าผมเห็นตะเกียง เธอชะงักนิด ตะเกียงยังกองอยู่นั่นหรอ มันของยายเดือน ผมถามกลับทันทีว่าใคร เจ๊น้อยทำท่าจะเล่า แต่หยุดเหมือนเปลี่ยนใจ เรื่องเก่าน่าเบื่อ ไม่มีอะไรหรอก กินข้าวก่อน กลางคืนฝนหาย เหลือเพียงกลิ่นดินเปียกกับเสียงจิ้งหรีด ผมนอนบนฟูกบางใต้พัดลมที่หมุนส่งเสียงคลืดคลาด แล้วก็หลับไป แต่ไม่สนิทนัก เพราะใกล้เที่ยงคืน เสียงเหมือนเหล็กเสียดสีกับเหล็ก แต่สั้นคล้ายมีใครบิดสลัก ปลุกผม ข้างในทรวงอกผมอึดอัด ผมลุกสร้างนั่ง ฟังอยู่ครู่หนึ่ง คิดว่าน่าจะมาจากห้อง3เสียงนั้นเงียบไป ผมถอนใจกับเอน หูเริ่มปรับกับความเงียบของซอย จู่ๆเสียงกระซิบเบาๆเหมือนลมลอดรองไม้ก็แว่ว ด้วยอย่าปล่อยให้ไฟดับ ผมหยุดหายใจชั่วขณะ แล้วบอกตัวเองว่ามันคงเป็นเสียงคนเมาเดินผ่านซอย เสยผมแล้วฝืนหลับใหม่ คราวนี้ความฝันแปลกๆถาโถม ผมฝันว่าเดินบนรางรถไฟในหมอกหนา ตรงหน้าไกลๆมีเงาผู้หญิงถือโคมเดินมานำ ผมพยายามเรียก แต่ลมหายใจกลายเป็นไอเย็นทันที เธอไม่หันกลับ พูดคำเดิม อย่าปล่อยให้ไฟดับ แล้วหายไปเหมือนโดนหมอกกลืน เช้าต่อมาผมตื่นมาด้วยดวงแดดแหวกผ้าม่าน ดวงใจยังหนักๆจากฝัน เจ๊น้อยเอาโอวัลตินมาให้ ผมถามอีกครั้งว่า ยายเดือนคือใครกันแน่ครับ เจ๊น้อยอึกอัก สมัยฉันยังสาว ห้องนั้นให้คนงานหญิงเช่า ชื่อเดือนนะ ขยันเย็บผ้า เช้าก็เย็บ เย็นก็เย็บ เขารอผัว บางคนว่าเป็นคนขับรถจักร บางคนว่าเป็นคนตัดสัญญาณ รอแล้ว รอเล่า ผัวไม่กลับมาเสียที คืนหนึ่งไฟในห้องเขาไม่เคยดับ แต่คืนนั้นไฟดับ เงียบสนิท แล้วเช้าถึงได้กลิ่นน้ำมันก๊าซไหม้ตลบ ซึมอิ่มเข้าไม้ ฉันยังจำได้ เมื่อเปิดเข้าไป ไม่มีใคร ตะเกียงคว่ำ ข้างใต้มีรอยดำกับคราบขี้ผึ้งติดพื้น หลังจากนั้นห้องก็มีคนมาเช่าบ้าง แต่ไม่นานก็คืน ผมไม่รู้จะตอบอย่างไร การหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยกลางคืนกับตะเกียงคว่ำฟังดูเป็นตำนานมากกว่าข้อเท็จจริง แต่ความฝันเมื่อคืนก็ทำให้ใจผมแกว่งแกว่งวันนั้นผมนั่งทำความสะอาดและจัดของจนเย็น แล้วดันเผลอย้อนกลับไปห้องสามลองเปิดหีบเพราะคาใจ ผมค่อยๆยกฝาหนักๆขึ้น ข้างในมีผ้าเก่าพับๆหลายชั้นกลิ่นเก่าจัดขึ้นเหมือนฝุ่นตีกลับในคอ ผมเลื่อนผ้าออกไปทีละชั้น จนเจอสมุดปกแข็งเล่มบางกรอบสีแดงจาง หน้าปกเขียนลายมือว่า บัญชีค่าเช่า 2534 ถึง 2538 ผมหัวใจเต้นแรงด้วยความอยากรู้ พลิกดูข้างในเป็นชื่อผู้เช่าห้องต่างๆ รวมทั้งห้อง 3 เดือน จ่ายสม่ำเสมอจนถึงเดือน 9 ปี 2537 แล้วว่าง และหน้าถัดไปมีแผ่นกระดาษใบบางเขียนด้วยลายมือผู้หญิง ตัวบรรจงสวยงามว่า ถึงคุณพาน ถ้ากลับมาช้า อย่าลืมเคาะ3ที ฉันจะเปิดตะเกียงไว้จนกว่าคุณจะเคาะ ฉันหาซื้อน้ำมันไว้อีก2 ขวด ซ่อนไว้ในหีบ ถ้าฟ้าแรงอย่าเดินกลางราง ให้เดินข้างๆ ฉันจะคอยฟังเสียงรองเท้าของคุณ ปลอลอ ถ้าไฟมอด อย่ามองย้อนกลับมา เดือน จดหมายจางตรงคำว่าพาน กับคำว่าเดือน แต่ยังอ่านได้ ผมงับริมฝีปาก คำเตือนในความฝันกับปลอในจดหมายประสานกันแบบน่าประหลาด ผมค้นต่อจนเจอขวดแก้วเล็ก2 ขวดในมุมหีบ ข้างในเป็นของเหลวใสกลิ่นคล้ายน้ำมันก๊าซจริงๆ บนก้นขวดมีกำไลด้ายเส้นเล็กพันแน่นเหมือนยันกันผี ผมเงยหน้าขึ้นโดยไม่รู้ตัว เห็นตะเกียงวางคว่ำอยู่เดิมที่ขาตั้งราวกับมันรอให้ผมตั้งมันกลับขึ้นมา ผมไม่ใช่คนเชื่อเรื่องลี้ลับ แต่คืนนั้นผมก็ถูตะเกียงด้วยเศษผ้าจนมันเงาขึ้นเล็กน้อย ตั้งมันตรงอยู่บนขาตั้ง และยังไม่กล้าเติมน้ำมัน ตอนหัวค่ำฝนลง เจ๊น้อยปิดร้านเร็วบอกให้ผมล็อกห้องดีๆ ถ้าได้ยินคนเรียกชื่อ อย่าเพิ่งตอบนะครับ ผมยิ้มแบบงงๆ โอเคครับเจ๊ แล้วปิดประตู เมื่อค่ำกลืนซอย เสียงรถไฟเที่ยงคืนก็ครางผ่าน พัดลมยังขืดคลาด ผมหลับๆตื่นๆจนตี 2เศษ ผมสะดุ้งตื่นเพราะเสียงเคาะสามที ชัดเจนจากประตูฝั่งห้องสาม ก๊อก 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 ผมนิ่งตัวแข็งไปชั่วขณะ มืออ่อน และได้ยินเสียงซ้ำอีกครั้ง ก๊อก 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 คราวนี้เหมือนแรงขึ้น ผมหายใจลึกๆ พยายามหาเหตุผล บางทีลม บางทีไม้ยืดหด แต่สามทีเท่ากันเกินไป ผมลุกขึ้นโดยไม่รู้ตัว เดินไปหน้าห้องสาม มือแตะลูกบิดเย็นเฉียบ แล้วผมหยุด นึกถึงคำเจ๊น้อยและปลอในจดหมาย ชั่งใจอยู่นาน สุดท้ายผมก็หมุนลูกบิด ประตูแง้ม เงามืดในห้องดูหนาแน่นกว่ามืดธรรมดา กลิ่นน้ำมันก๊าซโชยขึ้นอ่อนๆ ตะเกียงยังตั้งตรง ผมเอื้อมมือไปจับกระจกตะเกียง ลมหายใจแผ่วๆของผมสะท้อนเป็นฟ้าบางบนกระจก แล้วก็ไฟติดขึ้นเอง
ซอยรางหมอกเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ผมยกตะเกียงให้สูง ส่องแสงส้มอุ่นไปบนเหล็กเงาดำ แมลงกลางคืนหลงไปตีแก้วตะเกียงคล้ายลูกไฟเล็กๆ ค่อยๆ กระเด้งจากความร้อน ผมก้าวตามไม้หมอน ลมหายใจออกเป็นไอเบาๆ ทั้งที่ไม่หนาวมากนัก ผมคิดถึงคำเตือนในจดหมาย อย่ามองย้อนกลับมา และไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร แต่ผมก็ยอมทำตามโดยไม่อยากทดสอบ ผมเดินไปทางใต้ ผ่านเสาสัญญาณเก่าๆ บางต้นยังมีปูนเกาะ บางต้นขาวซีดเหมือนกระดูกไหล่คนแก่ หมอกบางๆ เกาะพื้นดินเหมือนควันหุงข้าว เร็วๆ นั้นเองที่ผมเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าอีกคู่ค่อยๆ เดินตามหลัง ระยะก้าวเท่ากับผม ราวกับเงา แต่ผมห้ามตัวเองไม่ให้หันกลับ เสียงลมหายใจหญิงสาวเบาๆ ประปนกับผม แผ่วจนเหมือนเสียงลมในไผ่ แล้วเสียงของเธอก็ดังขึ้นข้างหลัง ดีมาก อย่าปล่อยให้ไฟดับ ผมพ่นลมหายใจเป็นคำตอบ ทั้งตัวเหมือนแขวนเชือกเส้นหนึ่งที่ตรึงจากท้ายทอยสู่ปลายราง เราเดินผ่านกิโลเมตร 726 ที่เสาประดับเลขเล็กๆ ผมจำไม่ได้ว่ามันใกล้หรือไกลเท่าไรจากสถานี แต่เดือนบอกในความคิดของผมว่า อีกนิดเดียว เสียงรถไฟไกลๆ ดังเหมือนสายฝนหนักที่ยังไม่มาถึง ผิวหนังผมรู้สึกดันๆ เหมือนกระแสอากาศวิ่งไปตามราง ผมจับหูตะเกียงแน่นขึ้น จังหวะนั้นเองที่เสียงฝีเท้าถัดหลังผมเพิ่มขึ้นอีก ไม่ใช่คู่เดียว มีอีกหนึ่งคู่ ลากหนักกว่า เหมือนรองเท้าหนังเปียกน้ำเดินบนกรวด
เสียงใกล้ขึ้นเร็วผิดปกติ เสียงหอบแรง ทันใดนั้นเองก็มีเสียงเรียกชื่อผมจากข้างหลัง เป็นเสียงแม่ ชัดเจนถึงขนาดรู้สึกได้ถึงน้ำเสียงเวลาหงุดหงิด นนท์หันมาหาแม่ ผมหยุดก้าว แต่มือยังยกตะเกียงค้าง หัวใจสั่นมากจนต้องกัดฟัน ผมอยากหันเหลือเกิน เสียงแม่น่ะ เป็นเสียงที่ทำให้ผมหันทุกครั้งตั้งแต่เด็ก แต่คำเตือนกระแทกใจ อย่ามองย้อนกลับมา ผมฝืนสุดแรงที่จะไม่หัน และตอบในใจว่า แม่ไม่ได้อยู่ที่นี่ ความเงียบของหมอกตอบผมสั้นๆ แล้วเสียงเรียกก็เปลี่ยนเป็น นนท์คราวนี้ไม่ใช่แม่ไม่ใช่ผู้หญิง แม้ไม่ใช่ปีศาจแต่เป็นเสียงผู้ชายอ่อนล้า แต่แฝงความเร่งรีบ ประโยคต่อมาฟังไม่ชัด อาจเป็น รอด้วย หรือ อย่าไป ผมขยับเดินต่อ ช้าลง แต่ยังไปข้างหน้า แขนผมล้าจากการยกตะเกียง แต่พอผมหยุดชั่วครู่ ไฟก็วูบเหมือนจะมอด ผมรีบเดินต่อ ไกลลิบตรงหน้าเริ่มมีแสงอีกดวง จุดแสงเล็กสั่นระริก เหมือนแสงของอีกตะเกียงหนึ่ง เงาคนถือมันอยู่บนรางฝั่งตรงข้าม จังหวะก้าวเขาผิดผิดถูกถูกเหมือนคนเจ็บขา เดือนกระซิบข้างหูผม เขาอยู่ตรงนั้น อย่าปล่อยให้ไฟดับ ผมเกือบร้องออกมาเพราะดีใจที่เห็นปลายทาง แต่ยังคงไม่หันหลัง เสียงฝีเท้าข้างหลังตอนนี้กลายเป็นวิ่ง ผมได้ยินเสียงกรวดกระเด็นใต้รองเท้า เสียงลมหายใจเป่าร้อนแรงเหมือนคนวิ่งสุดแรง ขอเพียงผมหยุดและหันกลับ เขาน่าจะถึงตัวผมได้ทันที แต่ผมไม่หยุด ผมเดินผ่านหมอนเหล็กอีก4-5ท่อน ก่อนที่แสงตรงหน้าจะชัดขึ้นเป็นรูปร่างชายใส่คลุมเก่า หมวกแก๊ปสีซีด และผ้าพันคอ เขายกตะเกียงอีกดวงเหมือนผม แสงสองดวงมากระทบกันกลางหมอก ฟองแสงซ้อนกันเหมือนดอกไม้ พอใกล้พอที่จะเห็นหน้า ผมก็รู้สึกปวดอกอย่างประหลาด เพราะใบหน้าชายนั้นเหมือนคนที่เคยเห็นตามภาพเก่าของกรมรถไฟ ภาพคนรุ่นพ่อแม่ ทั้งหมวกทั้งรอยน้ำมันเปื้อนแก้ม เขาชะงักเมื่อเห็นผม แววตาเขาเหมือนหลุดจากวงการเวลา แล้วเขาก็ยิ้ม เดือน ไฟยังไม่ดับ เขาพูดแผ่วมากกับอากาศ ไม่ใช่กับผม ผมก้มหน้ามองตะเกียงในมือ ความอุ่นของไฟลามถึงฝ่ามือ แล้วเงยขึ้นอีกครั้ง แสงของเขาเริ่มพร่าเหมือนอยู่ใต้น้ำ เขาวางตะเกียงของเขาที่พื้นรางช้าๆ และคุกเข่า เอียงหูฟังเหล็ก เหมือนคนคุ้นกับเสียงราง ขบวน 247 จะเข้าก่อนฟ้า เขาพึมพำ แต่เสียงเขาวูบวาบแล้วจางไปเหมือนแสงของเขา เดือนกระซิบอีก อย่าปล่อยให้ไฟดับ เสียงวิ่งข้างหลังพุ่งถึง ผมหูอื้อ วินาทีต่อมาผมรู้สึกถึงมือหนักจับบ่าไหล่ซ้ายผมแน่น พลังเย็นไหลผ่านไหล่เข้ากระดูกสันหลัง ผมเกือบปล่อยตะเกียง แต่แรงบีบก็กลายเป็นอุ่นๆ เหมือนมือคนจริงๆ ช่องปากผมตะโกนโดยไม่ตั้งใจว่า เดี๋ยว แล้วผมก็หันกลับในที่สุด เกินกว่าความตั้งใจที่อยากทำตามคำเตือน รับรู้ได้ทันทีว่าผมทำลายกฎที่ไม่เข้าใจ ในชั่วพริบตาหน้าผมมีอีกสามหน้าซ้อนกัน หนึ่งคือเดือน ใกล้ขึ้นกว่าเดิมจนเห็นขนตามแก้มและรอยด้ายสีดำเล็กๆ ตรงขมับ ที่เหมือนเย็บแผลเก่า อีกหนึ่งคือชายสวมหมวกที่เมื่อครู่ถือไฟ เขายิ้มอย่างอมทุกข์ อีกหน้าหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าเป็นใคร เหมือนผมเองตอนเด็ก มีสายตาที่เงียบและกลัว จังหวะนั้นเองที่แสงตะเกียงในมือผมวูบแรง คล้ายมีลมกระโชกจากใต้ราง เปลวไฟพองแล้วหดอย่างจะมอด ผมเผลอเอียงตะเกียงเพื่อกันลม แต่ลมนั้นไม่ได้มาจากฟ้า มันมาจากพื้นเหล็ก ข้างใต้ฝังเป็นไปด้วยเสียง หวีดฮื่อ ของเหล็กวิ่งสวนตรงจุดที่ผมยืน ผมกลับตัวอีกครั้ง ร่างชายหมวกแก๊ปที่ถือไฟเมื่อครู่ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามเหมือนเดิม แต่แสงของเขาจางลงเรื่อยๆ เขาชี้ไปที่เสาสัญญาณเก่าข้างราง ตรงนั้น เสียงเขาหายไปทันทีเหมือนมีมือปิดปาก ผมมองไปเห็นเสาไม้เก่ายืนโดดเดี่ยว มีตู้เล็กๆ เหมือนตู้ส่งสัญญาณพังๆ อยู่ข้างเสา ประตูตู้แง้ม มีแสงอะไรบางอย่างลอดออกมา ราวกับช่องทางเล็กๆ ที่ตั้งใจรอใครสักคน เดือนพูดอีกครั้ง คราวนี้ชัด พาไฟไปเก็บในตู้ อย่าให้มันดับก่อนถึง ผมพยักหน้า ตัดสินใจ และเผลอพึมพำ ได้ แล้วก้าวไปทางตู้ เสียงฝีเท้าหลังผมตามมาติดๆ คราวนี้ไม่วิ่ง แต่ก้าวยาวๆ อย่างใจร้อน ผมถึงตู้ เปิดออกกว้าง แสงส้มจากตะเกียงกวาดผนังไม้ด้านใน เห็นรอยขีดนับวันบนฝาเป็นเส้นยาวสลับสั้น นับคร่าวๆ น่าจะหลายร้อยวัน ใต้เส้นขีดมีถ้อยคำที่ใครสักคนเขียนเหมือนภาวนา อย่าปล่อยให้ไฟดับ และคำว่า ผ่าน เดือน สลับอยู่ มุมตู้มีกล่องเล็กๆ อีกใบ เจาะรูฝาด้วยลวดมัดด้ายดำอย่างแน่นหนา ผมวางตะเกียงลงตรงกลางตู้ เปลวไฟนิ่งสงบกว่าด้านนอกเหมือนพบที่พัก เร็วพอกับที่วาง แผ่นดินก็ค่อยๆ สั่น ความสั่นที่ไม่ใช่แผ่นดินไหว แต่คือรางสั่นจากหัวรถไฟไกลๆ เสียงหวูดแผดเป็นประโยคยาว เร่ง เหนื่อย กระชั้น แล้ววิ่งปราดมาจากความมืด หมอกขาวถูกลมหน้ารถแหวกเป็นสองทาง ผมถอยมาหนึ่งก้าว หัวใจผสมระหว่างกลัวกับตื่นเต้น เงาคนข้างหลังทั้งของเดือนและของผู้ชายซ้อนอยู่กับควันไฟ แล้ว เมื่อขบวนยาวพุ่งผ่านตรงหน้า แสงตะเกียงในตู้กลับไม่หวันเอนแม้แต่น้อย เหมือนโลกทั้งใบถอยไป ปล่อยให้เปลวไฟเล็กเท่านิ้วโป้งชี้เป็นศูนย์กลางของอะไรรอบๆ ขบวนผ่านไป ทิ้งไอร้อนและกลิ่นเหล็กเผาไว้ ขณะนั้นเองที่กล่องเหล็กเล็กในตู้เริ่มส่งเสียงเบาๆ คล้ายลมหายใจ ก๊อบแก๊บเหมือนลวดเสียดสีกัน ผมเอื้อมมือไปแตะด้ายดำที่พันปากกล่อง มันเย็นและแข็งเหมือนเส้นผมแห้ง บางส่วนเสียบเป็นปมแน่นมาก ปลายเส้นหนึ่งแทรกเข้าไปในไส้ตะเกียง ผมสะดุ้ง มันเชื่อมกัน เดือนยืนอยู่ข้างผมแล้ว ผมรู้ทั้งที่ไม่ได้มอง ไส้ตะเกียงทำมาจากผมฉัน เธอพูดเหมือนยอมแพ้ ฉันสัญญาว่าจะไม่ให้ไฟดับจนเขากลับมา ฉันกลัวความมืด ใส่ผมยุมตัวเองลงไปในไส้ เพื่อให้ไฟกินไม่หมด ฉันคิดว่าถ้าผมฉันยังอยู่ ไฟจะอยู่นาน ฉันคิดว่าถ้าผมฉันยังอยู่ ไฟจะอยู่นาน มันอยู่นานจริงๆ จนฉันออกไม่ได้ ผมมือสั่น อยากตัดด้ายทันที แต่กลัวผิดกฎอะไรอีก แล้วถ้าตัดล่ะ เธอมองไฟ เขาจะกลับบ้านได้ แต่ฉันอาจหมดแรง ฉันจะไม่กลัวแล้ว เธอหลับตาเหมือนฟังเสียงของใครบางคนในลมหายใจของโลก ฉันช่วยฉันเถิด ผมมองหามีด ไม่มี ผมใช้กุญแจดอกเก่าที่ห้อยเอวพยายามงัดปมด้าย เส้นผมแข็งทื่อแต่เหนียวแน่น มันรั้งแน่นเหมือนเนื้อเยื่อ ตะเกียงวูบเล็กน้อยเหมือนเจ็บ ผมหยุด ขอโทษพึมพำกับไฟ แล้วลองใหม่ ค่อยๆเลาะปมทีละนิด เลื่อนซึมจากนิ้วเพราะลวดที่รัดบาด แต่ผมไม่หยุด ในที่สุดปมใหญ่ก็คลาย ผมค่อยๆ ดึงเส้นด้ายดำออกจากปากกล่อง แล้วเลื่อนส่วนนั้นออกจากไส้ตะเกียง เปลวไฟขยายขึ้นนิดหน่อย อย่างปลอดโปร่ง แล้วลู่ลงนุ่มเหมือนหายใจโล่ง เดือนค่อยๆ ยกมือจับแอนผม เย็นอย่างนุ่ม ขอบใจ เธอกระซิบ เสียงเธอเบาอย่างจะหายไปทันที ผมกลัวว่าเธอจะละลายหายไป แต่เธอชี้ให้ผมหยิบกล่องเหล็กขึ้นมา เปิดที เธอพูด ผมดึงฝาออก ลวดเก่ากรอบขาดง่ายกว่าที่คิด ภายในกล่องมีตลับฝ้ายสีขาวเล็กมัดด้วยด้ายแดง กับจดหมายอีกใบ พับจนเป็นสี่เหลี่ยมเล็ก ผมแกะดูด้วยมือสั่น จดหมายนั้นเป็นลายมือเดียวกับที่อยู่ในหีบ ถึงคนที่พบไฟ ถ้าคุณอ่านจดหมายนี้ แปลว่าคุณมีใจดีพอจะถือไฟแทนฉัน จงเปิดตลับฝ้าย แล้วโรยที่รางฝั่งตะวันออกตรงหน้าตู้สัญญาณ แล้วปิดไฟเมื่อคุณได้ยินเสียงหวูดแผ่วจากทิศตะวันตก อย่ามองย้อนกลับระหว่างโรย เดือน ผมหัวเราะในคออย่างเหนื่อย เหนื่อยกับกฎไม่หันหลัง แต่คราวนี้ผมพร้อมจะทำตาม ผมแกะตลับฝ้าย ด้านในเป็นผงขาวละเอียดเหมือนข้าวสารตำกับดอกไม้หอม ผมหยิบมันขึ้นเล็กน้อย กลิ่นพุดน้ำบุตรชัดเจนขึ้น ผมก้าวออกจากตู้ไปด้านตะวันออกของราง หัวใจเต้นเป็นจังหวะกับฝีเท้าที่ไม่รู้ของใครที่ยังตามหลังอยู่ ผมมองตรงไปข้างหน้า แล้วรินผงขาวเป็นเส้นสั้นๆ ตามหมอนรองราง แสงตะเกียงในตู้ยังสาดมาถึงพอให้ผมเห็น ผมเดินไปทีละแผ่นหมอน ระวังไม่เหยียบผงที่โรย เสียงฝีเท้าหลังผมหายไปชั่วคราว เหมือนไม่มีใครตามแล้ว เหลือเพียงเสียงตัวเองและเสียงแมลง ผมโรยจนหมดตลับ แล้วพอดีกับที่วางลง เสียงหวูดแผ่วก็ลอยมาจากทิศตะวัน
บ่ายนั้นคนเช่ามาดูเป็นคู่หนุ่มสาวจากโรงงาน เขาชอบห้องหัวมุมเพราะลมเข้า แม่ดีใจ โทรมาตอนเย็นบอกให้ผมรับเงินมัดจำไว้ก่อน ผมหัวเราะกับความปลงของแม่ที่กลายเป็นเรื่องง่ายๆ หลังคืนยาวเหยียด ผมนั่งมองรางเงาดวงอาทิตย์ตกดินพาดยาวบนโลหะ พอค่ำผมก็เผลอจุดตะเกียง ไม่ใช่เพราะจำเป็น แต่เพราะอยากเห็นเปลวไฟแบบเมื่อคืน มันติดด้วยไฟแช็กธรรมดาไม่ได้ติดเอง เปลวไฟนิ่งอย่างคนหลับสบาย ผมปิดทันทีเมื่อรู้สึกว่าการเฝ้าไฟเป็นนิสัยเก่าไม่จำเป็นอีกต่อไป2-3 คืนต่อมา ผมไม่มีฝันแปลก ไม่มีเสียงเคาะ ไม่มีเสียงเรียกชื่อ ยกเว้นเสียงรถไฟที่คุ้นจนกลายเป็นเสียงพื้น พอถึงวันที่ต้องกลับกรุงเทพ ผมเก็บกระเป๋า หยิบซองจดหมายของเดือนมาวางไว้บนโต๊ะ ตั้งใจส่งไปรษณีย์ให้ตัวเอง ผมอยากเก็บไว้ และหยิบกล่องเหล็กเล็กจากหิ้งลงมาดูอีกครั้ง ก่อนจะวางคืนพลันผมเห็นบางอย่างผิดปกติ ตรงรอยผูกด้ายแรงที่ผมแกะออกไป มีเศษผมเส้นหนึ่งสั้นๆ ติดอยู่กับขอบกล่อง ผมเอานิ้วหยิบมันออก ขยี้เบาๆมันเปราะจนแตกเป็นผง คงเป็นผมเก่าที่แห้งมาก ผมยิ้มและเป่าผงนั้นให้ปลิวไปกับลมเหมือนปล่อยดอกหญ้า วันกลับฟ้าสว่างสดใส ผมลากกระเป๋าไปขึ้นรถสองแถว แวะร้านเจ๊น้อยบอกลา เธอสไลด์ขนมชั้นยัดถุงให้ บอกว่าเอาไว้กินบนรถ ผมหัวเราะรับแล้วเดินไปสถานี เสียงหวูดเช้าน่ารักกว่าตอนกลางคืน เหมือนมีอารมณ์ดี ขณะผมหยิบตั๋วอยู่หน้าช่องขายตั๋ว ผมรู้สึกหนักหลังแปลกๆ คิดว่ากระเป๋าที่สะพายไว้คงมีหนังสือเยอะเกิน ผมหยุดหน้ากระจกเงาของตู้ขายตั๋ว ปรับสายสะพาย แล้วผมก็ชะงัก หัวใจวูบ เพราะในกระจกที่ไหล่ซ้ายผม เหนือกระเป๋าผ้า มีเงาจางๆของเส้นผมเปียเส้นเล็กฟากเดียว ลากลงมาถึงกลางกระเป๋า เหมือนใครติดไว้ และเงาที่สองไม่ใช่เส้นผม เป็นเงาตะเกียงทึบเล็กๆ ห้อยเบาๆ เหมือนเป็นพวงกุญแจ ผมหันขวับไปมองไหล่จริงของตัวเอง ไม่มีอะไร แต่ในกระจกยังเห็น พอผมขยับเงานั้นก็ขยับเหมือนของจริง ผมหายใจเข้าลึกและค่อยออก เสียงหวูดบ่ายเปิดฉาก ผมมองกระจกอีกครั้ง เงาของผมกับเงาของสิ่งที่ห้อยบนไหล่ผสมกันจนแยกไม่ออก แล้วมีเสียงผู้หญิงที่ผมจำได้ดี กระซิบชิดแก้มในกระจก อย่าปล่อยให้ไฟดับนะ น้ำเสียงไม่ได้ขอ แต่ฝาก ผมหัวเราะเบาที่สุดเท่าที่หัวใจสั่นอย่างเป็นมิตรจะทำได้ ผมพูดกับกระจก แสงเช้ากระเพื่อมบนแก้วด้วยคนเดินผ่าน ผมก้าวไปขึ้นรถไฟ กล่องขนมชั้นของเจ๊น้อยในมือซ้าย ซองจดหมายของเดือนในมือขวา พอรถเริ่มออก ผมเหลียวมองซอยรางหมอกจากหน้าต่างครั้งสุดท้าย มันเหมือนซี่ไม้บางๆที่ขึงอยู่กับโลก ให้ค่อยๆ เคร่งขึ้นเมื่อรถเคลื่อน ความมืดที่เคยอยู่ที่นั่นไม่อึดอัดอีกต่อไป และบางที ผมคิด มันย้ายตามผมมาในรูปเงาตะเกียงจิ๋วห้อยบนไหล่ ให้ผมจำว่าความกลัวและไฟนั้นอยู่คู่กัน แต่เราเลือกได้ว่าจะถือมันยังไง หลายเดือนต่อมา ห้องหัวมุมที่แม่ให้ปล่อยเช่ากลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆ ของคู่หนุ่มสาว กลิ่นน้ำซุปหอมไปถึงราง เจ๊น้อยคุยโทรศัพท์บอกผมว่า ขายดีเชียวลูกเอ๋ย ผมยิ้มอยู่กรุงเทพ บางคืนถ้าเปิดหน้าต่างห้องเห็นแสงรถไฟฟ้าเข้าออก ผมจะนึกถึงเปลวไฟเล็กในตู้สัญญาณ และกล่องเหล็กบนหิ้งที่ห้องหัวมุม แปลกที่ผมไม่ได้กลัว ทว่าบางคืน โดยเฉพาะคืนฝนจะมา ตอนเดินออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อผ่านกระจกบานใหญ่ ผมจะเห็นเสี้ยวเงาผู้หญิงผิวคล้ำ ผมยาวรวบต่ำ ยืนในกระจกหลังกึ่งไกลกึ่งใกล้ มือแตะหมุดผมรูปดอกลำดวน ยิ้มเศร้าแบบที่ครั้งแรกทำใจผมหวั่น แต่ครั้งนี้ยิ้มของเธอสงบกว่าเดิม เธออยากแน่ใจว่าผมยังพกไฟอยู่ ในกระเป๋า ในอก ในดวงตา และเมื่อผมพยักหน้าให้เธอในกระจก เธอก็จะจางไป ปล่อยให้ผมเดินเข้าร้านในแสงนีออนเย็นๆ เหมือนคนธรรมดาที่ยังหายใจในโลกเดียวกัน และใช่ ในคืนที่อากาศนิ่ง เสียงไกลจากรางรถไฟนอกเมืองแหวกความเงียบเข้ามาถึงห้อง ผมจะเอียงหูฟังเสียงหวูดที่ลากยาว เหมือนคำขอบใจที่ยาวเท่าเมือง ยาวเท่าต่องแห่งความทรงจำ และผมจะกระซิบตอบกลับเบาๆว่า ไม่ดับ แล้วดับไฟห้องของผมเอง ปล่อยให้ไฟเสมือนในอกค่อยๆติดอยู่ ส้มอุ่น นิ่ง และพร้อมเดินบนรางอันยาวของอีกวันหนึ่งต่อไปโดยไม่ลืมกฎว่า ถ้าบางครั้งอดีตเรียกเราแรงเกิน เราอาจแค่ไม่น่าหันกลับ แต่ยกไฟให้สูงขึ้น เพื่อเห็นทางตรงหน้าให้ชัดกว่าเดิมก็พอ หากคุณผ่านซอยรางหมอกในเย็นฝนพรำ คุณอาจเห็นในร้านก๋วยเตี๋ยวหัวมุม มีตะเกียงใบหนึ่งตั้งอยู่บนหิ้ง ไม่ได้จุดไฟมานาน แต่เงาวาวของมันยังสะท้อนคนผ่านไปมา บางคราว เมื่อขบวนรถไต่รางเข้ามาพร้อมเสียงหวูดสั้นๆ ได้ใจ ตะเกียงนั้นจะสะท้อนแสงเสี้ยวหนึ่งเหมือนยิ้ม ผมไม่รู้ว่าเป็นแค่ภาพลวงตาของน้ำซุปเดือดและไอละอองหรือเปล่า แต่ผมชอบคิดเอาเองว่า เป็นรอยยิ้มของคนสองคนในแสงน้อย ที่เดินกลับบ้านทันเวลา ก่อนฟ้าจะคราง แล้ววางไฟของพวกเขาไว้กับเราให้ช่วยกันรักษา ไม่ให้ดับอีกต่อไป